ความผันผวนของตลาดหุ้นเกิดใหม่รวมถึงหุ้นไทยยังถูกชี้นำด้วยกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายที่ผันเปลี่ยนไปตามสัญญาณเศรษฐกิจในแต่ละช่วงเวลา ที่โฟกัสในระยะหลังนี้มุ่งไปที่ทิศทางดอกเบี้ยเฟดโดยเฉพาะคำถามว่าเมื่อมีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วจะมีสเต็ปการขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อๆไปอย่างไรและตลาดหุ้นจะเป็นไปในทิศทางไหน
จะเหลือแค่ 0%
ในมุมมองของคุณเผดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคาดการณ์ว่าการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากขึ้นของเศรษฐกิจประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐเห็นโมเมนตัมชัดเจนขณะยุโรปก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญดึงสภาพคล่องที่มีอยู่เป็นจำนวนมากออกมาจากตลาดหุ้นของประเทศเกิดใหม่หรือเลือกที่จะชะลอการลงทุนออกไปก่อน
นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่คนคาดหวังก็คือเรื่องของ การลงทุนภาครัฐ นะครับว่าจะมีการ
ส่วนตลาดหุ้นไทยเองเชื่อว่านักลงทุนจะยังผิดหวังต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่เป็นไปค่อนข้างช้าสะท้อนจากตัวเลขการเบิกจ่ายในช่วง 5 เดือนแรกของปีงบประมาณที่เกิดขึ้นเพียง 19% เท่านั้น โดยในประเด็นนี้จะต้องติดตามว่าการเบิกจ่ายของภาครัฐจะเกิดขึ้นได้ช้าหรือเร็วในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้เพราะจะเป็นตัวแปรสำคัญเพียงอย่างเดียวที่เชื่อว่าจะฟื้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้
จะเหลือแค่ 0% นะครับตอนสิ่งที่คนคาดหวังก็คือเรื่องของการลงทุนภาครัฐนะครับว่าจะมีการเบิกจ่ายงบลงทุนนะครับผมเน้นคำว่าเบิกจ่ายมากน้อยขนาดไหนตอนนี้ไม่ได้หวังแล้วว่าจะลงทุนอย่างไรหวังว่าการเบิกจ่ายงบลงทุนของรัฐบาลนั้นจะเร็วหรือไม่อย่างไรนะครับปัจจุบันก็คือ5เดือนเนี่ยตุลาคมจนถึงกุมภาพันธ์ตัวเลขการเบิกจ่ายต่ำเพียงแค่ 19% นะลองดูเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับการเบิกจ่ายนั้นจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจหรือไม่นะครับนั่นก็หมายความว่าในช่วงของไตรมาสที่2ที่เกิดขึ้นคือมีนาจนถึงมิถุนายนเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยนั้นอาจจะไม่ perform นะครับถ้าเทียบกับตลาดหุ้นหลักทั่วโลกนะครับแต่ว่าในเชิงกลับกันนะครับถ้าหุ้นมีการอ่อนตัวลงมานะครับผมให้แนวรับสำคัญเชิงของพื้นฐานคือ PE forward 14 เท่านะครับจะอยู่ที่ 1430 นะครับแสดงว่า 1430 นั้นจะเป็นจุดในเรื่องของการลงทุนระยะยาวนะครับในทางกลับกันคือตรง PE 15 เท่านะครับจะอยู่ที่ 1530 นะครับตรงนั้นก็จะเป็นแนวต้านสำหรับ ในช่วงของไตรมาสที่ 2 ซึ่งแก๊ปก็บอกไว้แค่นี้นะครับยกเว้นในอนาคตนะครับว่าถ้าเผื่อช่วงของ เดือนมีนาเมษาตัวเลขการเบิกจ่ายของงบรัฐบาลทำได้ดีจริงขับเคลื่อนได้ดีจริงนะครับไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ก็น่าจะมีการฟื้นตัว
บล.กสิกรไทยมองกรอบดัชนี SET ในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้มีโอกาสเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,430 ถึง 1,530 จุด มาต่อที่มุมมองจากฝั่งผู้จัดการกองทุนคุณธีรนาถรุจิเมธาภาส
คือภาพใหญ่ตลาดจะ ไม่วิ่งคือวิ
กรรมการผู้จัดการบ่ริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้
งแล้ว upside อาจจะสู้ตลาด ข้างนอกไม่ได้แต่ถ้าเลือกหุ้นได้ดีเนี่ยอย่างเช่นที่บลจ.
ที่มองภาพรวมยังคงให้น้ำหนัก underweight ตลาดหุ้นไทย เนื่องจาก SET INDEX ยังคงถูกกดดันจากเศรษฐกิจในประเทศที่เติบโตได้ช้ากว่าการคาดการณ์ของนักลงทุนทำให้ upside ของตลาดหุ้นไทยหรือโอกาสขาขึ้นค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับตลาดต่างประเทศ แต่ค่ายทิสโก้ยังเชื่อว่าโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังคงมีอยู่ในจังหวะที่ดัชนีมีการปรับฐานโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มขนาดกลางและขนาดเล็กที่ยังคงให้ผลตอบแทนสูงซึ่งการเลือกลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ควรใช้กลยุทธ์ไม่มองเป็นราย sector แต่ต้องเป็นการเลือกลงทุนหุ้นรายตัวที่มีพื้นฐานดีและมีอัตราการเติบโตสูง MD บลจ.ทิสโก้ย้ำด้วยว่าแม้ upside ของตลาดหุ้นไทยจะค่อนข้างจำกัดแต่หากมองถึงฝั่ง downside เองก็จำกัดเช่นกันเพราะส่วนหนึ่งเชื่อว่าจะมีเงินลงทุนเข้ามารับจากสภาพคล่องในประเทศที่ยังเหลืออยู่เป็นจำนวนมากประกอบกับอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันยังอยู่ในระดับต่ำทำให้การลงทุนในตราสารหนี้รวมถึงการฝากเงินไม่จูงใจมากนัก
คือภาพใหญ่ตลาดอาจจะไม่วิ่งหรือวิ่งวิ่งแล้ว upside อาจจะสู้ตลาด ข้างนอกไม่ได้ แต่ถ้าเลือกหุ้นได้ดีเนี่ยอย่างเช่นที่บลจทิสโก้ทำก็จะมีเป็นทิสโก้ Mid Small Cap นะครับที่เราทำก็คือจะเลือกหุ้นที่ Market Cap หรือมูลค่าตลาดเนี่ยไม่เกิน 50,000 ล้านบาทเงี้ยครับก็เป็นเลือกหุ้นที่จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ใช่เป็นหุ้นเก็งกำไรนะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดี แล้วก็มีอัตราการเติบโตที่สูง ถามว่าทำไมยกตัวอย่างกองทุนนี้เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งกองทุนเนี่ยกองทุนนี้เรา ตั้งมาได้ประมาณปีเศษๆนะตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่กองเนี้ยจะขึ้นประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้นักลงทุนเห็นว่าการลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยเอาเงี้ยฮะก็มีประโยชน์ตรงที่ว่ามีผู้จัดการกองทุนเนี่ยดูแลและเลือกหุ้นให้ และยิ่งถ้ากลยุทธ์เขาถูกต้อง อย่างเช่นตอนนี้ที่ผมเรียนว่ามันอาจจะเป็นจังหวะของพวกกองทุนที่เป็น mid small cap มากกว่านะครับพวกนี้ก็จะสามารถทำกำไรได้ดีกว่าการลงทุนในหุ้นที่ลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ครับ
ความหวังว่าหุ้นไทยจะปรับฐานยาวไปตลอดในไตรมาสนี้หรือไม่คงต้องขึ้นอยู่กับผลประกอบการไตรมาสแรกที่ผ่านมาว่าจะพอฟื้นความเชื่อมั่นขึ้นมาได้หรือไม่รวมถึงท่าทีจากภาครัฐว่าจะทำให้เกิดการเร่งเบิกจ่ายเพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างไร